หนึ่งเจอไปแล้วรอบหนึ่งถูกหมด เห็นปะ บทความนี้ถูกกันเยอะมาก เพิ่งอ่านปะเนี่ย เน่ทำหน้าตั้งใจ ชี้มึงบางทีไม่มีใครจดเลยนะบางคนเนี่ย เด็กๆเด็กๆลูก ถูก ถูกหมดอีกแล้วถูกหมดอีกแล้วถูกหมดอีกแล้ว บทความนี้ถ้าเกิดมีคนผิดนี่แสดงว่าจะอายนะคะเพราะว่าทุกคนถูกหมดเลยนะคะ เห็นดูสิ พยายามต่อไปน้องได้มากได้น้อยแต่ขอให้เราได้ลองอ่ะ น้องได้เคยเล่นอันนี้ไหมที่มันเป็นฟรีแลนซ์ที่เราให้ตั้งไปเนี่ย เขาบอกว่าเด็กแอดห้าเก้าทำไมคะห้ามเหนื่อยห้ามพักใช่ไหมห้ามเหนื่อยห้ามท้อห้ามรอโชคชะตาลูก ห้ามกันไม่ได้หรอก ห้ามเหนื่อยห้ามพัก ห้ามรอโชคชะตา ไม่มีความสำเร็จใดวิ่งเข้ามาหาคุณหรอกค่ะถ้าคุณไม่ไขว่คว้ามันเอามาถูก ถูกถูกหมดเลย เฮ้ยมันง่ายหรอหรือน้องเก่งขึ้นอ่ะพี่ไม่รู้อ่ะ หกทับเจ็ด ใบให้ค่ะมีสิ่งหนึ่งที่เด็กในห้องนี้ทำเหมือนกันเลยก็คือว่าหนึ่งห้าน้องโยงมาจากแค่ตอนแรกที่มันพูดถึง แต่พี่บอกให้เลยว่าหนึ่งห้าเป็นจุดรวมของทุกอย่างเมื่อเป็นปลายทางหาให้เจอว่าตรงไหนที่มันบอกโอเคป่ะหนึ่งห้าเป็นปลายทางของทุกอย่างค่ะมันเหมือนเป็นจุดศูนย์รวมที่ทุกอย่างต้องชนมาหามันอะ ถ้าใครได้ภาพนั้นมาบอกด้วย ข้างหลัง ถูก นี้แหละนะคะ อ้าหลังโอเค ถูกโลกเยี่ยม เยี่ยม ถูก เฮ้ยภูมิใจอ่ะเฮ้ยบทความนี้แกน่ารักมากเลยว่ะแกทำได้ดีมากอ่ะแต่ละคนถูกหมดเลยค่ะ ถูกหมดเลยนะลูกถูกหมดเลย ถูก ถูก เด็กๆๆลูก น้องๆค่ะ พี่บอกแล้วใช่ป่ะลูกค่ะว่าเวลาหนูก่อนจะทำบทความเนี่ยให้เอาตัวเลขไปใส่ให้หมดเลยไม่แนะนำให้ทำไปแล้วพลิกไปดูตารางไปนะ ทำไปแล้วพลิกไปดูตารางไปทำไปพลิกไปดูตารางไปน้องสับสนตายเลยเหนื่อยด้วย ใส่ตัวเลขมันจบๆแล้วก็อ่านแล้วจะได้ใส่เลยอ่านแล้วใส่เลยเข้าใจป่ะ อย่าทำแบบพลิกแพลงแบบที่พี่สอนนะคะเพราะว่าเราบอกมาแล้วว่าวิธีที่เราสอนคือง่ายที่สุด ถูกหมด เยี่ยม เอายัง เอายัง ถูกหมดค่ะใครว่าเฉลยเลยยกมือขึ้นเออ ขออนุญาตเฉลยลูกนะคะเฉลยไปเข้าห้องน้ำได้ไม่เป็นไรลุกได้ค่ะบางคนไม่ไหวแล้วก็ลุกได้ ส่งตัวแทนนั่งเรียนกับกับเดี๋ยวเพื่อนก็ให้ลอกนะคะ เอามา เด็กๆจุดอ่อนของคนไทยนะ เขาบอกว่าในโอกาสวันแม่แห่งชาติสิบสองสี่เฮ้ยแกแกได้ไปไบฟอร์มอัมมะ ได้ไปปะ น้องคะทุกวันนี้เราก็มาทำไมนะ เรียนเพื่อแม่นะคะเราก็มาเรียนเพื่อแม่นะคะวันนี้เนี่ย ไอเด็กมาดู ในโอกาสวันแม่สิบสองสิงหาดิฉันและเพื่อนๆอีกสี่คนนัดกันชวนคุณแม่มารับประทานอาหารและสังสรรค์กันที่บ้านของดิฉันขณะที่คุณแม่ทั้งห้าคนนั่งดูละครทีวีเรื่องโปรดพวกลูกก็นั่งคุยกันสัพเพเหระบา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 ย่อหน้าแรกมีอะไรไหม ไม่มีแก โผล่มาคำเดียวคือคำว่าจุดอ่อนคนไทยซึ่งตรงกับรหัส สิบสี่หยิบสิบสี่เข้าไปใส่ค่ะ ย่อหน้าที่สองแล้วค่ะน้องไปดูย่อหน้าที่สองเขาบอกว่าจุดอ่อนของคนไทยดังกล่าวเนี่ยได้แก่ A D หรือ F ได้แก่ A หรือ F D ถามน้องคำหนึ่งค่ะประกอบด้วยกี่ตัว สุดยอดน้องดูนี่นะมันบอกว่าจุดอ่อนคนไทยได้แก่รู้จักหน้าที่ตัวเองต่ำมากการศึกษาไม่ทันสมัยมองอนาคตไม่เป็นอยู่ๆมันก็ข้ามคำว่าการศึกษาไม่ทันสมัยไปเห็นป่ะมันไม่ไฮไลท์แต่น้องนึกภาพดิด้วยเซนส์เราแล้วอ่ะมันมีอยู่สามตัวทำไมอยู่ๆมันข้ามวะแกก็แค่มาดูว่าอีตัวเนี้ยเอาด้วยเปล่าใช่ป่ะสุดท้ายมันเอาไหมเอาแกจะได้เก็บมันมาให้หมดมันมีสามตัวอันแรกรู้จักหน้าที่ต่ำการศึกษาไม่ทันสมัยและมองอนาคตไม่เป็นใครวางโครงแบบนี้ถูกยกมือขึ้นสุดยอดค่ะอ่านต่อ ไม่จริงจังในความรับผิดชอบต่อหน้าที่การกระจายความเจริญยังไม่เต็มที่ค่ะการบังคับใช้กฎหมายไม่เข้มแข็งอิจฉาตาร้อน เอ็น จี โอ บ้านเราค้านลูกเดียวยังไม่พร้อมในเวทีโลกและสุดท้ายก็คือคนไทยเลี้ยงลูกไม่เป็นค่ะจุดอ่อนทั้งสิบข้อดิฉันขอนำมาขยายความเพียงบางประการค่ะย่อหน้าถัดไป ประการแรกรู้จักหน้าที่ของตัวเองต่ำมากเด็กๆจ๋าแกนเชื่อมโยงจะมีอยู่สองแนวทางฟังพี่ทางนี้ค่ะ แนวทางที่หนึ่งมันจะทำการเผยทุกอย่างให้เห็นก่อนทุกขาแล้วจะไล่อธิบายทีละส่วนเข้าใจป่ะ แนวทางที่หนึ่งมันจะแจกแจงทุกอย่างให้จบเลยค่ะนี่ไงเป็นการแจกแจงทุกอย่างให้จบแล้วมันจะเริ่มอธิบายทีละขาค่ะอีกแนวทางประการหนึ่งคืออธิบายทีละขาให้จบจบแล้วค่อยขึ้นอันใหม่ เข้าใจป่ะ น้องเคยเห็นไหมอย่างไอ ไอบทความวัยรุ่นไทยทำลายสถิติเอเชียเมื่อกี้ก็เผยทุกอย่างก่อนถูกป่ะที่บอกว่าศูนย์ ศูนย์ แปดประกอบไปด้วยศูนย์ สี่กับศูนย์ ห้ามันเผยก่อนแล้วมันก็ไปไล่อธิบายศูนย์ สี่แล้วจากนั้นมันค่อยมาพูดศูนย์ ห้าถูกป่ะเหมือนกันเลย กับอีกอันนึงอีเรื่องความมั่งคั่งคุณไทยท็อปแกจำได้ไหมมันเริ่มพูดทีละประการ ที่ว่ารายได้สามประการนั้นมีอะไรบ้างพอพูดขาหนึ่งจบมันไปอธิบายขา ให้จบๆก่อนเว้ยแล้วมันค่อยขึ้นขาใหม่ เก็ตป่ะมีแค่สองแบบนี้แกจับจุดมันให้ได้นะ การทำ GAT คือต้องมองภาพรวมและจับจุดไม่ได้แล้วน้องจะตั้งหลักกับตัวเองทัน พี่พูดเลยนะคะ แนวทางอันนี้คือพี่เห็นแล้วว่าแม่งเผยทุกอย่างก่อน พอแม่งเผยทุกอย่างก่อนสิ่งที่พี่คิดตามมาคือแปลว่าแม่งจะไปเจาะทีละขาและเราก็จะตั้งหลักทันพอย่อหน้าถัดไปมันบอกแล้วนี่ไงประการแรกรู้จักหน้าที่ตัวเองต่ำมากโอเคนะขานี้อธิบายยังไงคะ โดยเฉพาะหน้าที่ต่อสังคมค่ะลักษณะของจุดอ่อนข้อนี้เด็กๆลูกลักษณะ A D หรือ F D มีกี่ประการสองประการได้แก่อะไรกับอะไรคะสำนึกต่ำแล้วก็สาวได้สาวเอาใช่ไหมมือใครยาวสาวได้สาวเอาหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดนะคะหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดค่ะ ตัวซ้ายคือหนึ่งเจ็ดนะคะแต่มันตกกรอบลูกจดเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวจดผิด หนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปด จากนั้นอ่านต่อ มีอยู่สองประการนี้แล้วค่ะลูกหลายคนแสวงหาอำนาจเพื่อตักตวงผลประโยชน์จนมีคำพูดทางธุรกิจทางราชการธุรกิจการศึกษาลักษณะของจุดอ่อนทั้งสองอย่างดังกล่าวค่ะทั้งสองอย่างดังกล่าวหมายถึงหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดถูกป่ะทำให้บ้านเมืองเรามันทำไมไม่เจริญแสดงว่าแกปีกาสองตัวนี้เข้าหากันและส่งผลไปที่หนึ่งห้าเอาจริงป่ะเด็กหลายคนโยงไปที่หนึ่งห้าแค่ขาฝั่งเนี้ยแล้วก็หยุดพี่ถึงบอกไงจริงๆหนึ่งห้ามันไม่ได้สิ้นสุดแค่นั้นมันเป็นแหล่งรวมของทุกอย่างค่ะอ่านต่อในย่อหน้าถัดไปลูก ประการต่อมาคือ การศึกษายังไม่ทันสมัยขึ้นขาที่สองเห็นไหมคะ การศึกษาไม่ทันสมัยซึ่ง ที่สำคัญคือเรื่องของภาษาค่ะเป็นเหตุที่คนไทยเนี่ยขาดโอกาสในการแข่งขันกับต่างชาติเป็นเหตุที่ A D หรือ F A แสดงว่าหนึ่งหนึ่งส่งผลให้เกิดหนึ่งสามคือส่งผลให้ขาดโอกาสใช่ป่ะเด็กๆจ๋ามาคิดกันเล่นๆถ้าสมมติบทความนี้พี่ไม่ไฮไลท์คำว่าขาด แกว่าสัญลักษณ์พี่เปลี่ยนปะเปลี่ยนพี่จะเปลี่ยนไปแล้ว F เท่ากับว่าไปยับยั้งโอกาสเข้าใจป่ะขาดโอกาสแต่ข้อนี้มันเอาคำว่าขาดไปอยู่ในไฮไลท์พี่จึงตอบ A ปกติคือการส่งผลให้ขาดโอเคนะอ่ะเมื่อขาดโอกาสในการแข่งขันกับต่างชาติเด็กๆค่ะมันบอกต่อว่าการที่คนไทยเนี่ยมีโอกาสในการแข่งขันกับต่างชาติน้อยหรือไม่มีทำให้บ้านเมืองไม่เจริญค่ะบ้านเมืองไม่เจริญเอาไม่เอาเอามันตรงกับรหัสหนึ่งห้าไว้แก แสดงว่าหนึ่งสามก็ส่งผลไปที่หนึ่งห้าด้วย โอเคป่ะ ย่อหน้าถัดมาค่ะจุดอ่อนของคนไทยประการสุดท้ายที่จะขอนำมาอธิบายในที่นี้ก็คือคนไทยมองอนาคตไม่เป็นหนึ่งหกค่ะขวามือสุดแล้วค่ะ โดยมีลักษณะเด่นเท่าที่สังเกตได้ลักษณะมาอีกแล้วค่ะตรงกับรหัสอะไรลูก ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆค่ะลักษณะคือดีค่ะมีองค์ประกอบสองอย่างค่ะ น้อยนักที่จะวางแผนให้กับตัวเองอย่างเป็นระบบและอย่างเป็นขั้นเป็นตอนชอบพึ่งพาสิ่งงมงายและโชคชะตาพอใจกับการทำงานแบบตำข้าวสารกรอกหม้อลักษณะเช่นนี้ทำให้บ้านเมืองเราไม่เจริญตกลงเอาไม่เอาเอาก็แสดงว่าอีสองตัวนี้ปีกกาเข้าหากันแล้วส่งผลไปที่หนึ่งห้าอีกแล้วค่ะใครถูกหมดทั้งหมดความยกมือขึ้นสุดยอดน้องเยอะมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะลูกบทความนี้อ่ะแกทำได้ว่ะแกเก่งอ่ะแกเก่งจริงๆหนู เราผ่านบทความง่ายไปหมดแล้วนะเว้ย น้ำจิ้มต่างๆที่เราเตรียมมาให้แกสำหรับความภาคภูมิใจหมดลงไปแล้วต่อไปจะเข้าสู่บทความยากเราลองมาเยอะพอสมควรแล้ว กลับไปในหน้าที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองลูกเลย สัตว์อพยพเคลื่อนย้ายกลับถิ่นเดิมได้อย่างไรค่ะสิบ กี่นาทีดี สิบนะสิบไหม หนึ่งชั่วโมง พระเจ้าสิบ สิบห้าเหรอคะไม่เยอะไปเหรอ สิบเหมือนเดิมแล้วกันนะลูกเนาะ แต่มันยากขึ้นนะพี่ขอให้น้องตั้งใจนิดนึง สิบนาทีไปหน้ายี่สิบสองนะคะหน้ายี่สิบสอง โอ้เด็กๆลูกเดี๋ยวก่อนพี่มาถึงสไลด์นี้แล้วแกจดไปก่อนเดี๋ยวพี่ลืมให้ โอ้ย จดไปก่อนจดไปก่อน ช่องทางการติดต่อเด็กๆค่ะพี่ขอเพิ่มอีกอันนึงพี่เพิ่งเปิดเพจของตัวเองใหม่น้องพิมพ์คำว่าครูพี่เกดเข้าใจว่า ไอ้บอกบอกเลยอันแรกอ่ะเกศจิราบุญตระกูลอ่ะไม่ต้องเข้าไปแล้วเพราะพี่จะไม่ค่อยอัปเดตอะไรผ่านอันนี้แล้วเก็ตไหมแต่ถ้าใครอยากติดตามก็แล้วแต่นะคะอันนี้เป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวต่อมาเลยเนี่ยอันนี้คือเพจเพจสถาบันพี่แต่ตัวพี่มีเพจส่วนตัวของตัวเองชื่อว่าครูพี่เกดเพิ่งตั้งเมื่อยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาเองนะ ตั้งมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะถ้าใครสนใจก็เข้าไปกดตามติดตามได้เพราะว่าในเพจพี่เป้าหมายหลักก็คือจะเผยแพร่ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของแกนเชื่อมโยงแล้วก็เรื่องของภาษาไทยด้วยความที่สอนสองวิชานี้นะคะอาจจะมีการอัพความรู้ต่างๆหรือว่าเฉลยต่างๆอะไรแบบนี้ลงไปในเพจด้วยนะคะ เออหนังสือแกะตอนนี้พี่ทำหนังสือแกะเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้วางขายจำหน่ายเป็นทางการแต่ส่งให้สำนักพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วใครสนใจเนี่ยอาจจะ หาซื้อได้นะแล้วแต่นะคะไม่ได้บังคับนะ หนังสือแกะพี่มีชื่อว่าพกทริปไปทริปแกะ แต่ยังไม่ได้วางขายนะ เออแต่ว่าเร็วๆนี้นะคะส่งต้นฉบับไปแล้วพกทริปไปทริปแกะก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพี่จะโปรโมทผ่านเพ เนาะนะคะแต่ตอนนี้มีหนังสือเล่มนี้ไปแล้วแผ่นห้าไหนใครอยากเป็นครู ห้องนี้ใครอยากเป็นครู หนังสือเล่มหนึ่งพี่ร่วมทำกับรุ่นพี่อันนี้ไม่ได้บังคับซื้อแต่พี่บอกเลยว่าในท้องตลาดหนังสือพี่ดีที่สุดแล้ว พี่บอกกล้าพูดเลยไม่เชื่อแกไปเปิดหนังสือแผ่นห้าในท้องตลาดทุกเล่มมาวางแบนแล้วไปดูเลยค่ะการเขียนเล่มพี่ดีที่สุดเพราะพี่ไม่ได้ทำคนเดียวพี่ร่วมกับพี่คนเดิมซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยโลกรอะไรสักอย่างอะแต่ตอนนี้เขาเพิ่งสอบติดเข้าไปเป็นรุ่นตรีโทเอกครุศาสตร์จุฬาเหมือนพี่พี่คือตรีครุศาสตร์จุฬาเข้าใจป่ะร่วมทำกันขึ้นมาเฉลยละเอียดมากทั้งทุกส่วนทุก part ที่เป็นของ แพท ห้าออกสอบมีอยู่ในนั้นหมดแล้วค่ะหนังสือเพิ่งคลอดเมื่อเดือนที่ผ่านเดือนนี้ต้นเดือนที่ผ่านมาอืมวางขายจำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็ชื่อหนังสือว่าแพทห้าเล่มสีน้ำเงินเป็นรูปบันไดคนกำลังก้าวขึ้นอ่ะ แล้วก็จะมีชื่อพี่อยู่หน้าปกเกียรติราวุฒิตระกูลนั่นแหละร่วมทำกับเอกภูมิเจียมวิทยานุกูลค่ะฝากด้วยสวัสดีนะฮะโอเคนึงอันนี้ไอจีเล่นก็เล่นก็ได้ไม่ได้ครูพี่เกดมันเป็นสิ่งที่พี่ชอบอาร์นะพี่เริ่มทำไปพี่ตั้งใจกับเพจพี่มากดังนั้นเนี่ยถ้าน้องคนไหนสนใจก็ไปติดตามกันได้ขอบพระคุณขอบคุณค่ะนะอ่ะไปดูต่อ ดูต่อเลย เฮ้ยหนังสือแกพี่อะพี่โคตรทุ่มเทเลยแกแกจำสไลด์หน้าได้ป่ะที่พี่โยงเป็นเส้นนู่นนี่นั่นอะพี่เราเฉลยละเอียดแบบนั้นเลยนะแล้วโยงอย่างเดียวไม่พอมีกรอบอธิบายข้างล่างด้วยว่าภาพที่คุณเห็นว่ามันโยงมันสื่อว่าอะไรเข้าใจป่ะเออละเอียดมากเป็นบทความที่น้องไม่เคยเจอหรอกเพราะพี่แต่ง เอามาต่อสัตว์อพยพกลับถิ่นเดิมได้อย่างไรค่ะ ลุยเลยสิบนาที ไปให้ศูนย์หนึ่งยากสุด ศูนย์หนึ่งคือย่อหน้าสุดท้ายศูนย์หนึ่ง โยงมาจากอะไรอ่านดีๆค่ะย่อหน้าสุดท้ายยากที่สุด ถูกหมดเลย มีคนถูกหมดแล้วว่าแกแกอย่าท้อแกอย่าท้อแกทำของแกไปไม่ต้องมองว่าใครถูก ทำของเราไปค่ะเราแข่งขันกับตัวเองเท่านั้นค่ะน้อง ถ้าเราถูกหมดแปลว่าเราจบไงเพื่อนถูกหมดก่อนหลังไม่สนใจค่ะแต่เราถูกหมดคือเราจบ ถูกหมดค่ะเจออีกคนหนึ่งแล้ว สุดยอด ต่างคนต่างทำไปก่อนแป๊บนึงน้องใจเย็นๆอย่ารนอย่ารน